I am on a whole nother level. Girl, he only fucked you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. Didn't you say he been killing the vibe?
สวัสดีครับพบกับช่องช่างทองนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็นำงานสั่งสวยๆมาให้ได้รับชมกันนะครับ อันนี้เป็นงานที่เราทำสีทำความเงาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูความเงากันใกล้ๆนะครับ ชุดนี้เบาๆนะครับสี่เส้นนะครับ เป็นงานสั่งล้วนๆนะครับผม ขนาดก็จะมีสิบบาทกับขนาดสามบาทนะครับ มีด้วยกันสี่เส้นนะครับ เซตนี้นะครับ เส้นใหญ่ๆบิ๊กๆนะครับสิบบาทนะครับ งานทองก็เริ่มจะเข้ามานะครับผม เริ่มมีงานเส้นใหญ่เข้ามาแล้วนะครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าลายโซ่คอตกิตตันนะครับ โซ่คอตกิตตันตะไบ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักใส่ตัวสร้อยกันเลยนะครับผม <coughs> เราก็จะมาใส่น้ำหนักชั่งตัวสร้อยกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่สิบบาทเลยนะครับสิบบาทห่วงพระสองห่วง น้ำหนักสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัมน้ำหนักเต็มนะครับ นี่เป็นงานสั่งนะครับ ทำการเผื่อไปหนึ่งร้อยมิลนะครับผม น้ำหนักเต็มสิบบาทก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัมนะครับ ทองรูปพรรณ แต่ถ้าเป็นทองคำแท่งนะครับ ถ้าเป็นทองคำแท่ง สิบบาทน้ำหนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสี่ นะครับ ถ้าเป็นทองคำแท่งนะครับ อันนี้เป็นทองรูปพรรณน้ำหนักจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัมนะครับ นี่หนึ่งเส้นสิบบาท อันนี้เป๊ะเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัม แล้วก็ขนาดสามบาทนะครับ สามบาทน้ำหนักเต็ม สี่สิบห้าจุดหก กรัมนะครับ ขนาดเต็ม สี่สิบห้าจุดหก กรัม ขนาดสามบาท ขนาดสามบาทอีกหนึ่งเส้นนะครับ สี่สิบห้าจุดหก กรัม อันนี้มันจะกึ่งหนักนิดนึงนะครับ กระพริบขึ้นหกเจ็ด นะครับ น้ำหนักกึ่งหนักนะครับ กึ่งหนักเราปล่อยได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวสร้อยแล้วให้ดูความสวยกันแบบเต็มๆนะครับผม นะดูความสวยกันเต็มๆใกล้ๆกันเลยนะครับ ขนาดสิบบาทนะครับ ใส่ห่วงพระข้างละสองห่วงไอ้ข้างละห่วง เส้นนี้ขวานแพะ แขวนพระได้สามองค์นะครับ ดูความเงาเมื่อโดนแสงไฟนะครับ ขนาดสามบาทจะเป็นไซส์สั้นนะครับสิบสี่นิ้วจีนนะครับผม สำหรับไซส์สั้นเวลาใส่ก็ต้องแกะตะขอนะครับ นี่ก็สิบบาท <coughs> ห่วงพระนะครับข้างละห่วงเช่นกัน อันนี้จะเป็นงานสั่งทั้งหมดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องช่างทองนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องทองนะครับคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับยินดีตอบทุกคำถามทุกคอมเมนต์นะครับผม สงสัยเรื่องทองก็ทักมาทักทายกันมาได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ